สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อย วันนี้เรามาต้อนรับตรุษจีนกันที่เยาวราช ด้วยสโลแกนที่ว่า เบิกฟ้าพญามังกร
อ่า
ร่ำรวยบารมีสุขีนิรันดร์
โอเค
ท่องมาตั้งนาน
นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะ เดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆว่า
ด้านหน้าไชน่าทาวน์มีของกินนะ
อ่า
ของกิน นี่เป็นบ้าจาน
บะจาง
นี่เป็นหมูแดง หมูกรอบไก่ย่าง
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มีสวนขวดหินด้วยนะคะ เป็นซอสจากคนเป็นน้ำโชคค่ะ
ครับ
เทศกาลอาหารนะครับ Chinese New Year Food นะครับ กับเทศกาลอาหารนะครับ Chinese New Year Food นะครับ
โอ้
ตลอดเทศกาลเลยนะครับ 10 วันนะครับ ตลอดเทศกาลนะครับ 10 วันนะครับแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ กับร้านอาหารอร่อยอร่อยมากมายนะครับ การภายในงานเทศกาลอาหารนะครับ Chinese New Year Food นะครับเราใช้ไข่เป็ดล้วนๆนะครับ
น่ารัก ครับ
สำหรับร้านทอง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
หยอด
เฮ้ย
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
อืม
10 บาทเท่านั้น อยากกิน อยากกิน
สถานีวัดมังกร
วัดไปตรงนี้ไหมอะ หรือว่าไปทางนู้นอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่ไหม ดูบรรยากาศนะครับ นี่เรียกว่าถนนมังกรนะ ถนนมังกรนะขายสตรอเบอรี่ ของเยอะอยู่ ไปดูวัดมังกรกันว่าเข้าได้หรือเปล่าวันนี้
ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงเดินตามลูกศรสีฟ้าทำบุญไหว้พระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงเดินตามลูกศรสีฟ้าทำบุญไหว้พระขอพร ทำพิธีปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดงได้เลยครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเดินตามลูกศรสีแดงไปที่วิหารเทพเจ้าไทยแลนด์ เดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตาม
นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ แวะมาดูกันว่า บรรยากาศเป็นประมาณนี้ หยิบเซียนซีหน่อย
หยิบได้ไงอ่ะเขาตั้งไว้เฉยๆเดี๋ยวของเขาหล่น ร้านบะหมี่จอมพลังในตำนาน
อืม
บะหมี่จากกัง Yaowarat
ร้านเป็นตำนาน
แล้วเขารู้หมดแล้วเห็นไหม
ขวาครับ
รู้เขาที่หมดแล้ว เหลือแค่นี้เอง
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกคนพับน้อย
เออขายดีจังเนาะ
มันเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่อยากได้
หมดแล้ว
ขายซอยเท่าไหร่
ขายอยู่2 5
โอ้ยรถเบนซ์ด้วย
โรงเต้าหู้
เอา เดี๋ยวดูสิ มีชาไทย10 บาท ได้
จากตา แวะกินไอติมหน่อยที่ร้านชาสามปั้นจบ เป็น เหมือนเป็น soft serve ชาเขียวเป็นแบบ original เลยถ้วยนี้55 บาท มากินไอติมกันนะคะมาเดินเยาวราชร้อนๆ นุ่ม นุ่มละลื่น ชาเขียวอ่อนๆกำลังดีเลยอ่ะ คือมานั่งพักขาก่อน พักขาคลายร้อนนะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.
Da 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 na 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 na. You'll be alright.